ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่พี่ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกท่านเลยจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่สนใจจะอุดหนุนสบู่ ทางช่องนะจ๊ะเนาะสบู่ทางช่องแอดมินน้อย บ่ว่าจะเป็นครีม หรือสบู่เนาะจ๊ะเนาะครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครีมทาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนนะคะสำหรับสบู่ล้างหน้าถูตัวได้นะคะ แพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ สบู่แพ็คหนึ่งมีสิบก้อนเด้อจ้าเด้อคละได้ สองสูตรนะคะสูตรละห้าก้อน สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งครีมสบู่โทรเข้ามาสั่งกับแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ หรือว่าจะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะสรรพคุณสบู่เนาะจ้ะเนาะ เป็นสบู่กุนต้าทุกสูตรนะคะกุนต้าระเบิดขี้ไคลทุกสูตรนะคะ อาบสะอาดกลิ่นหอมฟองเยอะเลยจ้ะเด้อ อาบแล้วผิวเนียน ผ่องใสเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยเด้อจ้ะเด้อ รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เลขหลุดเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขอโทษทุกท่านด้วยนะคะมื้อนี้มาสู่กันต่อเด้อจ้าเด้อ เด่นรองเลขในตาราง บอมาเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อวานนี้หลุดหมดเลยเด้อจ้าเด้อทั้งเด่นและรองเลขในตารางหกชุดเด่น บอมีมาเลยเด้อจ้าเด้อ สำหรับแนวทางมื้อนี้มาตามกันต่อเนาะจ้าเนาะมื้อนี้แอดมินหนูน้อยมาดึก จักน้อยเด้อจ้าเด้อบ่แม่นจักน้อยดอกท่านผู้ชม ดึกอีหลีท่านผู้ชม เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ มือว่านี่เลขเล่ากะหลุดเนาะจ้ะเนาะ ของพระอาจารย์ละกะ ของพ่อไทยนาจะรวย สำหรับเลขเล่ากะหลุดหมดเลยเด้อจ้ะเด้อ หลุดทั้งฮานอยทั้งลาว สี่เจ็ดเก้าแปดห้าศูนย์นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นสี่และรองห้านะคะ สายวิ่งสายหลุดเด่นสี่รองห้าเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่จับเองเป็นแล้วเลขในตารางจับเองได้เลยนะคะ หกชุดเด่นนะคะ แอดมินเจาะให้ หกชุดเด้อจ้าเด้อ บางวันก็เข้า บางวันก็หลุดนะคะ ห้าเจ็ดห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า และ แปดศูนย์นะคะ รวมสามฮานอยนะคะ รอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ